สอนเล่นอาชีพหอแก้ว จุดเด่นและจุดด้อย มือใหม่เล่นอะไรดี คลิปนี้มีคำตอบ เปิดคัมภีร์ B BUNZO โดยเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำหนึ่งในแปดอาชีพของเกม Soul Land New World อาชีพหอแก้วเจ็ดสมบัติว่ามีจุดเด่นจุดด้อยอะไรบ้าง และสอนเซต combo ง่ายๆที่ใช้ตามกันได้ จะเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
โดยจุดเด่นของอาชีพหอแก้วเจ็ดสมบัติเป็นอาชีพสาย support อันดับหนึ่งในเกม ที่มีความโดดเด่นมากๆในเรื่องของการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟู เอช พี การ buff พลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีม การสร้างโล่ป้องกันหรือแม้แต่กระทั่งการทำให้ monster ติดมึนงง อาชีพหอแก้วเจ็ดสมบัติก็ทำได้ และอาชีพนี้ยังสามารถโจมตีสร้าง damage ได้อย่างหนักหน่วงให้กับ monster ได้อีกด้วย ในส่วนของจุดด้อยของอาชีพหอแก้วเจ็ดสมบัติในการลงดันวงแหวน อาจจะต้องให้เพื่อนช่วยจ่าย damage ดี พี เอส เพื่อให้ดันจบไวขึ้น
และในโหมด พี วี พี ตัวนี้จะเป็นเป้าหมายของทุกคนก่อนอันดับแรก จึงต้องหลบหลีกอยู่ตลอดเวลา
ไปเราจะมาดู skill ต่างๆของอาชีพหอแก้วเจ็ดสมบัติกันนะครับ โดยในแต่ละขั้นวงแหวนเราจะสามารถใส่
วงแหวนสัตว์วิญญาณได้ถึง สอง สาย
ในวงแหวนที่ หนึ่ง สายที่ หนึ่ง จะเป็นการปล่อยหอแก้วสร้าง damage สองร้อยหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของเราสูงสุด สี่ เป้าหมาย
และทำให้เป้าหมายมึนงง หนึ่ง วินาที พร้อมกับทำให้ติดสถานะวิญญาณชุลมุนลด damage หกเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง ห้า วิ
วงแหวนที่ หนึ่ง สายที่ สอง
จะเป็นการ buff พลังโจมตี เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์และฟื้น เอช พี ยี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์
ให้กับเพื่อนร่วมทีม
เป็นเวลา หก วิ วงแหวนที่ สอง สายที่ หนึ่ง เป็นการสร้าง damage ค่ายกลแก้วต่อเนื่อง ห้า วินาที ทุกวินาทีจะสร้าง damage แปดสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของตนเอง สูงสุดถึง แปด ราย และลดความเร็ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วินาที วงแหวนที่ สอง สายที่ สอง จะเป็นการสร้างโล่ป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบสอง วินาที และได้รับ damage ลดลงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์วงแหวนที่ สาม สายที่ หนึ่ง เป็นการสร้าง damage เดี่ยวโดยการปล่อยหอแก้วออกมา สอง หอ แล้วหอแก้วจะเคลื่อนมาชนกัน โดยจะสร้าง damage ถึง สองร้อยแปดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของผู้ร่ายสูงสุดถึง สอง ราย และเพิ่มพลังโจมตี สองร้อย หน่วย
พร้อมกับ damage ลึกขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์
วงแหวนที่ สาม สายที่ สอง จะเป็นการฟื้นฟู เอช พี ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เราเลือก และเพิ่ม เอช พี สูงสุดถึง สามพัน หน่วย
พร้อมกับเอฟเฟกต์การรักษาเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
วงแหวนที่ สี่ สายที่ หนึ่ง จะเป็นการปล่อยหอแก้วไปด้านหน้าแบบนี้ทำให้คู่ต่อสู้ติดหอแก้วลวงตาต่อเนื่อง ห้า วินาที ทุกวินาทีจะสร้าง damage ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี ในขณะเดียวกันจะลดพลังโจมตีของเป้าหมายลง สองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที สามารถทับซ้อนสูงสุดได้ถึง แปด ครั้ง วงแหวนที่ สี่ สายที่ สอง จะเป็นการรักษาแบบกลุ่มโดยจะเป็นการ buff ลดสถานะ damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนร่วมทีม สูงสุดถึง สิบ คนต่อเนื่อง สี่ วินาที
ทุกวินาทีจะทำการรักษา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของผู้ร่าย วงแหวนที่ ห้า จะเป็นวงแหวนพิเศษนะครับ ซึ่งจะเป็นวงแหวนแห่ง skill passive ของเรานั่นเอง โดยวงแหวนที่ ห้า สายที่ หนึ่ง
เมื่อเราทำการโจมตีพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อเป้าหมาย หนึ่ง ครั้ง ทุกๆ สาม วินาทีจะกระตุ้นสูงสุดได้ หนึ่ง ครั้งครับผม วงแหวนที่ ห้า สายที่ สอง เมื่อทำการรักษาเป้าหมายทั้งหมดจะได้โล่เพิ่ม หนึ่ง ขั้น
โดยเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของตนเอง
ต่อเนื่อง ห้า วินาทีกระตุ้นสูงสุดได้ หนึ่ง ครั้ง ต่อไปจะเป็น combo skill ซึ่งผมจะแบ่งออกเป็น สอง สายนะครับ โดยสายที่ หนึ่ง เรียกว่าสาย support จะมีการเรียง skill combo ตามนี้เลยครับ และสายที่ สอง เรียกว่าสายโจมตี จะมีการเรียง combo skill ตามนี้เลยครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถนำไปใช้ตามกันได้ง่ายๆ และนี่คือทั้งหมดของเปิดคัมภีร์ B BUNZO ถ้าใครชอบอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมสาระดีๆ มีอีกเยอะ